โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำนะ มาดูกันที่หน้าจอของ CaishenWins นะ ก่อนจะเข้ามาปั่นแปะ มาดูในกลุ่มกันสักนิดหนึ่งนะ ในกลุ่มมีอะไรบ้างแพ็กเมติกนะ อุ๊ย หน้าตาเหมือนกับชูการ์รัตแต่ไม่ใช่นะ ไม่รู้เกมอะไรนะ เดี๋ยวลุงจะแวบกลับมาดูข้อมูลตรงนี้นะ แล้วก็ลองไปเล่นดูหน่อยนะ ชื่อชูการ์รัต ทำไมหน้าตามันแปลกๆวะชูการ์รัต ไอ้ข้างข้างบนอ่ะใช่แต่ข้างล่างไม่ใช่นะ เดี๋ยวขอกลับมาหาข้อมูลแล้วลองดูว่าเกมที่เขาแจ้งในกลุ่มคือเกมอะไรนะ นี่คือประโยชน์ของกลุ่มไง เออเวลามีเกมไหนมาใหม่แปลกๆนะก็จะมาแจ้งกันส่วนอันนี้คือ Lucky Time นะเพิ่มอัตราการจ่ายชนะนะ อยากรู้ว่าเกมสี่เกมนี้มีอัตราการจ่ายดีไม่ดี ช่วงเวลาที่แจ้งก็จัดไปได้นะ ตามไปดูตามไปตำได้นะเผื่อใครอยากจะมีกลุ่มแบบนี้นะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะลุงจัดทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมนะ มากดแปะกันหน่อยละกันขอลองซื้อก่อนละกันหน้าที่เบ็ดสิบ ไม่ได้กดมาสักพักแล้วนะ หลังจากที่ที่มันตกดำบ่อยนะ หลังๆลุงตกดำเกมนี้บ่อยมากนะ <laughs> เลยแม่งแอบหนีเลยนะ หลังๆไม่แตะไม่ต้องไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับมันเลยนะ มาวันนี้ขอลองดูหน่อยแล้วกันนะ เบ็ดสิบทุนห้าร้อยมาลองดูกันว่าจะประเดิม ได้ดีไหมนะ จะไม่อยากบอกเลยว่าเท่าไหร่นะ ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะ เออเผื่อมันจะแบบคิดถึงกันมั่งนะ แล้วก็มาจ่ายมาจงมาจ่ายมาแจก เออ ใช้คำว่ามาแจกมั่งนะ ลองดูคูณสิบแปดพอละ เอาตัวตัวหมุนหน่อย ปกติไม่อยากยุ่งกับตัวหมุนนะ ขอสักหน่อย ขอสักหน่อย แมวแล้วกู โอ้เฉียวขอบแม่งคิดว่าจะไม่ได้เล่นนะนะสิบคูณสิบแปดประเดิมก่อนเลยเว้ยประทัดมาสามร้อยยี่สิบสี่โอ้โหเจอย่างเยอะ ไม่จอดไม่แวะให้หน่อยวะ ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลเลย แบบนี้ไม่ต้องไปกดหยุด ไม่ต้องไปกดหยุด แปดหมุนลูก นิ่งนิ่งเจ็ดหมุน ประเดิมมาดีแบบนี้ ไม่ค่อยตื่นเต้นนะ อยากให้มันมาดีช่วงหลังนะ ช่วงหัวร้อนอ่ะ ช่วงหัวร้อนอ่ะ อีกห้าหมุนลูก อือหือไม่ติด อย่างนิ่งดิวะห้าร้อย แม่งเหมือนจะมาเริ่มต้นดีนะ เจมาก่อนเหมือนจะเริ่มดีนะ ทำไมมึงนิ่งวะ โอ้โหสุดท้าย เออประทัดมายังดีกำไรสี่สิบบาทเอาหมดเอาหมดจังหวะนี้เอาหมด ให้เท่าไหร่ก็เอาหมดนะ จากไปตั้งนานนะไม่มีคำว่าแบบ เออแจกมันหน่อยนะเออลูกค้ากลับมาแล้วให้สักนิดสักหน่อยนะไม่มีเลยนะ มา ขอเบ็ดยี่สิบหมุนไปก่อนแล้วกันสามสิบ เผื่อเข้าฟรีได้ขยับข้างนอกมั่งนะจะได้มีเวลาคุยคุยกับคนอื่นมั่ง มานั่งลุ้นมึงตกดำอย่างเดียวซื้ออย่างเดียวมันก็กระไรอยู่นะเกมนี้อย่างน้อยๆมาปงมาปั่นมาหมุนข้างนอกกันมั่งลูก อย่าบุกแบบลืมหูลืมตานะซื้อสลับกับปั่นดูมั่งเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น นานมาสวยนอนมาเลยนอนมาเลย นอนมาเลย โอ้โห ดอกแบบนี้นั่นไงดูมัน โอ้ดอกแบบนี้นั่นไงมึงต้องอยู่ข้างในไม่ใช่มาอยู่ข้างนอกแบบนี้ โอ้โหสิบมาวายสามสี่วายสามกับสี่ดูมันดิหืม โอ้โหมึงอะไรของมึงวะแปะแทนที่ของแบบนี้จะไปอยู่ข้างใน มึงมาแตกเอาข้างนอกไม่ได้ดิเป็นต้องไปแตกข้างในดิวะ โอ้โหพอพอพอแม่งจ่ายแบบนี้กูซื้อเลยดีกว่า จ่ายแบบนี้บ้าบอคอแตกแล้วอยู่ข้างในไม่มานะ ดันมาโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าข้างนอกนะ รีบซื้อนะเดี๋ยวอารมณ์แปะจะเปลี่ยนนะ เออจังหวะนี้แปะกำลังเมามันกับการจ่ายอยู่ เผื่อมันจะหลงกลเรานะแต่ปัญหาแรกคือคู่ต้องไม่ตกดำก่อน เอ้ยสวย อ่าเยี่ยมเยี่ยมขอแค่แปดคูณสิบสี่ลูก แปดคูณสิบสี่สวยมากสวยมากขอจ่ายแบบเมื่อกี้นะไอแปะเพื่อนรักนะมึงจ่ายดีเหลือเกินนะ ไป มาเคประเดิมมาเคประเดิมมาเออไม้แรกมีจ่ายสองร้อยยี่สิบสี่ ปะทัดมาก่อนกอบทองเป็นตัวคิวแม่นะแถวหนึ่งไม่มี อีกห้าหมุนลูก เจมาอุ้ยตรงนี้ขอชิงชาบช่องหนึ่งชิงชาบมาชิงชาบมานั่นไงมันเมาหมัดอยู่ลูกมันเมาหมัดอยู่ไหมเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ปะทัดมาต่อสวยลูกเคไปเอ็นเห็นเออเอาดิมึงเมาหมัดอยู่มึงเมาหมัดอยู่มึงต้องจ่ายดิวะ สิงโตมาเจ็ดร้อยยี่สิบแปดไงล่ะโอ้โหขอสิงโตอีกรอบได้ไหมสิงโตอีกรอบแน่นะไม่ติดนะโอ้โหกำไรกูโพแล้ว เออเล่นแบบนี้พอชื่นใจหน่อยนะมีกำลงกำไรผุดขึ้นมานะอีกสามหมุนลองดูอีกสามหมุน ออกอะไรนะออกอะไรนะกำไรโผล่มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตอนนี้อีกสองหมุนลูก ปะทัดเอ้ยไม่ติดไม่ติดเห็นวายเป็นประทัดเฉยกูอุ้ยคิวมา เจ หนึ่ง ไม่ติดนะโอ้โหขอ เจ หนึ่ง วาย สาม อุ้ยกำไรพันเก้า ไม่ติดอุ้ยปลาคาร์ฟมาปลาคาร์ฟมาร้อยสี่สิบอุ้ยอ่างเปามาอ่างเปามาเคมาเคมาเคมา อือสองพันสามร้อยแปดสิบเอาดิวะ อย่างน้อยๆมีการจ่ายนะโอ้เช้านี้กำไรโผล่มาสองพันด้วย จบนี้กูไม่เล่นต่อแล้วเอากำไรไปหาเกมอื่นเล่นดีกว่านะ สิบมาไหมโอ้โหไม่มานะกำไรสองพันนะเช้านี้สำหรับแปะเพื่อนรักนะเก็บเล็กเก็บน้อยขยันเก็บไว้นะโอ้ไม่ไปต่อนะสำหรับเกมแปะนะเช้านี้ขอเอากำไรเท่านี้พอใจแล้วนะอ่ะสบายใจนะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยแล้วกันโอเคไปละบ๊ายบาย